สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำหมึกสายไก่กรอบค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป นัวๆเลยจ้า ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ อันนี้เป็นมะนาวคั้นสดค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปใส่น้อยๆนะคะ เพราะว่าน้องทานไม่เผ็ดนะคะ ใส่มะนาวลงไปนิดนึงเพิ่มความหอม ใส่ผงชูรสลงไป น้อยๆ ใส่มากอร่อยมากนัวๆเราก็ใส่ผงปริศนาที่เราไม่ยอมบอกนะคะลงไป หลังจากนั้น คน ไม่ต้องชิมค่ะ ใส่ปลาหมึกสายลงไป นะคะ แล้วก็คน หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่เลยค่ะ ใส่กล่อง และก็ตามด้วย ไก่กรอบค่ะ ใส่ลงไป อร่อยยั่วๆค่ะ